แชร์ประสบการณ์ตอนที่เล่นเรื่องซีรีส์เรื่องนี้นะมาเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เล่นที่จีนแล้วก็พูดภาษาจีนล้วนๆเลยค่ะแล้วหนูความรู้สึกแรกที่หนูกลัวคือหนูกลัวว่าการเป็นต่างชาติเนี่ยจะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยทำงานยากอันนี้คือปัญหาแรกแล้วหนูไม่อยากให้เกิดปัญหานี้มากเลยหนูเลยแบบก่อนที่จะถ่ายซีรีส์ประมาณหนูอ่านบทประมาณ100รอบทุกวัน
อืม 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 อื
ตอนกลางคืนทุกวันเลยค่ะ
มอืมอืม
100รอบจริงๆอ่ะแล้วหนูก็ต้องจำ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 ให้ได้เพราะหนูไม่อยากให้แบบถ่ายแล้วแบบเราพูดตะกุกตะกัก
ครับ อืม
ใช่ตอนถ่ายหนูไม่เคยจำบทไม่ได้เลย
อืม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 
มันเลย flow ไปของมันเลยเพราะหนูแบบอ่านบท100รอบจริงๆพี่
โอ้โห โอ้โหแล้วบทเป็นภาษาจีนด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วต้องพูดออกมาเป็นสำเนียงจีนและที่สำคัญต้องใส่ความรู้สึกใน dialogue นั้นอีก
ใช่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 หนูเลยแบบทำกันบ้านมาเยอะมากเพราะหนูไม่อยากให้เขาพูดว่าเอ้ยทำงานกันเน่ๆเราแบบโอ้ยน้องภาษาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอถ่ายเสร็จทุกคนก็โอเค
อือหือ อ๋อ ถ้าใช้ภาษาไทยคือเราไม่อยากไปเป็นตัวถ่วงให้เขา
ใช่หนูไม่อยากให้เขาพูดเลยว่าหนูแบบ
ถูกไหม อืม
ทำงานกับคนต่างชาติเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบเตรียมพร้อมไปเต็มที่แล้วพอถ่ายเสร็จทุกคนก็แบบ
อืมอืม อืม
happy มากแบบดีใจกับหนูมากหนูก็ดีใจกับตัวเองที่หนูแบบเออเราทำการบ้านมาก่อนมาเลยแบบไม่มีเสีย
ครับ โอ้โห ว้าว
งมาบอกว่าเฮ้ยทำงานกับ you ทำงานยากอะไรเงี้ยใช่ทุกคนเขาก็ชมกันว่าแบบเออทำงานกับหนูทำงานง่ายเพราะเราทำการบ้านมาก่อนอะไรเงี้ย
ทำงานช้าทำงานยากอะไรเงี้ย